หนูก็เลยอยากจะขายบ้านหลังนี้เพื่อเอาเงินมาหมุนเวียนก่อน
ถ้าเธอขายบ้านแล้วพี่ชายแกกับฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
แค่ถ้าเราอยู่ฟรีมาหลายปีเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
ทุกวันนี้พี่ทำงานหาเงินเอง เงินก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้ว ไหนจะค่านมลูกค่าเรียนของลูกถ้าย้ายออกไปตอนเนี้ย ฉันไม่ไหวจริงๆนะ
พี่จูน พี่จูน พี่จูนอยู่ไหมคะ
อ้าวแคท มาได้ไงเนี่ย ไปเข้ามาในบ้านก่อนสิ
ค่ะ
ที่รักเอาผลไม้ในตู้เย็นออกมาหน่อย
อ่ะไม่ไม่ต้องก็ได้ค่ะพี่จูน หนูมาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ
ไม่เป็นไรแค่แคทมาหาพี่เนี่ยพี่ก็ดีใจมากแล้ว แล้วนี่ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
อืม ที่หนูมาวันนี้ หนูมีเรื่องอยากจะให้พี่ช่วยหน่อยอะค่ะ
ดูสิ พูดอย่างกับพี่เป็นคนอื่นไปได้ น้องอ่ะช่วยเหลือครอบครัวพี่มาเยอะ ถ้ามีอะไรเนี่ยน้องบอกมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
คือว่า ช่วงนี้บริษัทหนูติดปัญหานิดหน่อย หนูต้องการใช้เงินด่วนนะคะ หนูก็เลยอยากจะขายบ้านหลังนี้เพื่อเอาเงินมาหมุนเวียนก่อน
อะไรนะ เธอจะขายบ้าน ถ้าเธอขายบ้านแล้วพี่ชายแกกับฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่ชิง พูดอะไรออกมาเนี่ย บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของแคทอยู่แล้ว แค่ถ้าเราอยู่ฟรีมาหลายปีเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
แต่เขาก็ไม่ควรทำแบบนี้นี่นอกจากบ้านหลังนี้แล้วอ่ะเราก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ
เออ พี่ชิงไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ เดี๋ยวหนูให้เงินพี่สองคนไปเช่าห้องอยู่ก่อน รอบริษัทหนูคงที่ เดี๋ยวหนูค่อยหาวิธีอื่นให้ค่ะ
บอกแล้วไงว่าให้นั่งดีๆคิดว่าเป็นบ้านของตัวเองหรือไง
หยุดบ่นได้ละ ถ้าเธอไม่พูดเนี่ยก็ไม่มีใครว่าเธอเป็นใบ้หรอก
แล้วฉันผิดตรงไหน
แล้วแคทผิดหรือไงที่มาช่วยเราอะ
จะให้ย้ายออกไปก็ได้นะ แคท เธอช่วยหางานให้จูนหน่อยสิทุกวันนี้พี่ทำงานหาเงินเอง เงินก็แทบจะไม่พอใช้อยู่แล้ว ในจะค่านมลูกค่าเรียนของลูกถ้าย้ายออกไปตอนเนี้ย ฉันไม่ไหวจริงๆนะ
เรื่องเนี้ยไม่เกี่ยวกับแคทสักหน่อย ถ้าคุณจะว่าผมไม่ได้เรื่องเนี่ยคุณก็บอกมาตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
ใช่แล้วไงอยู่กับพี่อ่ะมันเฮงซวยจริงๆเลยทีเนี้ยฉันกับลูกและแกคงได้ไปนอนข้างทางจริงแล้วสินะ พอใจแกหรือยัง
ถ้ามึงแน่จริงมึงพูดมาอีกรอบสิ
พี่สองคนพอได้แล้วค่ะ เอาแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวพี่สองคนอยู่ที่นี่ไปก่อน ส่วนเรื่องบริษัทหนู เดี๋ยวหนูหาวิธีอื่นก็ได้ค่ะ งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
จ้ะ นี่พวกแกทำอะไรเนี่ย
เอ้า ก็เจ้าของบ้านให้พวกผมมาขนของอ่ะทำไมเหรอ
เจ้าของบ้าน เราสองคนนะคะที่เป็นเจ้าของบ้าน
แต่ในโฉนด มันเป็นชื่อของฉันนี่ มันจะกลายเป็นบ้านของพวกพี่ได้ไง
แต่เมื่อวานแคทยังพูดอยู่เลยว่า
อ๋อ แคทเปลี่ยนใจละ
แคทจะให้เราย้ายออกไปกระทันหันแบบนี้มันไม่ได้นะ
แต่บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ว่าที่แกอยากให้ฉันย้ายออกไปเนี่ย เป็นเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยราคาสูง แกก็เลยอยากได้บ้านหลังนี้คืน แกไม่ต้องมาอ้างหรอกนะว่าบริษัทแกเกิดปัญหาหรอก
พอได้ชิง
จะบอกให้รู้ไว้นะ ว่าฉันไม่มีวันคืนบ้านหลังนี้ให้แก
ไม่คืนงั้นเหรอ ฉันอุตส่าห์ให้พวกพี่อยู่บ้านหลังนี้ฟรีๆ โดยไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว แต่พวกพี่ก็ยังไม่ด่าฉันแบบนี้อีกเหรอ
เวลาแบบเนี้ยคุณยังจะเข้าข้างเขาอีกเหรอ ถ้าต้องคืนให้เขาตอนเนี้ยเราได้ไปนอนข้างถนนจริงๆด้วย
พอได้ละ ถ้าพี่ไม่พูดแบบนั้นน่ะวันนี้ต่างหากที่จะต้องนอนข้างถนนน่ะ
คุณหมายความว่ายังไง
เธอก็รู้ ว่าแคทนิสัยยังไงเธอยังจะไปพูดแบบนั้นใส่เขาอีก อีกอย่างพี่ก็ไม่ใช่คนโง่ บริษัทของเขาออกจะใหญ่โต ถึงเขาจะจน แต่เขาก็รวยกว่าเราหลายเท่า พี่ว่าเขาน่าจะรู้ว่าราคาบ้านมันสูงขึ้นเขาก็เลยหาข้ออ้างเพื่อที่จะมาเอาบ้านหลังนี้คืนน่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเราก็ไม่ควรคืนให้เขาสิ อีกอย่างเราก็อยู่บ้านหลังนี้มานานแล้วด้วย ถ้าต้องคืน เขาต้องแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งถึงจะยอมได้ ไม่งั้นฉันไม่ยอมย้ายออกจากที่นี่แน่
ครั้งหน้าถ้าแคทมาเธอก็อย่าไปพูดแบบนั้นกับเขาละกัน ทำตัวจนๆไว้แค่เนี้ยมันก็ใจอ่อนแล้ว
ยังไงวันนี้ก็ต้องย้าย เชิญพวกพี่สองคนเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ซะก่อนที่ฉันจะลงไม้ลงมือไปมากกว่านี้ ไปสิ